พระเจ้าเนรมิตพระเจ้าแผงฤทธิ์ผิดด้วยพระพุทโธผิดด้วยพระธัมโมผิดด้วยพระสังโฆพุทโธแคล้วคลาดธัมโมแคล้วคลาดสังโฆแคล้วคลาดพุทโธแวะธัมโมแวะสังโฆแวะพุทโธลีธัมโมลีสังโฆลีพุทธังผิดธัมมังผิดสังฆังผิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ผิดด้วยพระอรหังนะคงเนื้อโมคงหนังพุทธคงกระดูกทาคงเอ็นยะคงทุกเส้นขนยะคงทั่วสารพางกายนะโอกาลบัดนี้สารพัดคงคงมาคงตัวสิทธิปูตีเพชรคงคงสวหะเหยียดเบงคงเบงทะยะมังพะสิโลมาจติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธอรหังจเตโชโสตาปริผลอนาคามิโชลิทธิสิทธิเตโชชยะสัพพะสตุวินาสันตินะอุตโมอัตพุทยัตถากึงนะปิดปิดนะกึงทายัตพุทอัตโมนะนะพระพทะนะอุตลังปิจจะพุทโธพุทธังหนังหุ้มตัวพระเจ้าอยู่หัวมะอะอุพระอรหังพระอรหังพระอรหัง